อ่าสวัสดีค่ะสาวๆทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้เบนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ติดหวานค่ะ โดยเฉพาะหน้าทุเรียนเนี่ยยังไงก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตอนช่วง ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยแน่นอนว่าน้ำหนักขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะ แต่ว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยอายุก็ สามสิบ กว่าๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าขึ้นไปเลขหกแล้วค่ะ เราก็ยังไม่เคยเห็นเลขห้าบนตาชั่งอีกเลยนะคะ จนวันนี้ค่ะเบนได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า วี เอส นะคะ หรือว่าในต่างประเทศเนี่ยชื่อว่า V-Slim ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยควบคุมน้ำตาลค่ะเบนเองก็ถ้าถามว่าเราจะกินทุเรียนแล้วก็กินตัวนี้ด้วยเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เบนรู้สึกประทับใจกับสินค้าตัวนี้เลยก็คือน้ำหนักเราเนี่ยไม่เพิ่มและที่สำคัญเนี่ยค่าของไขมันเนี่ยเราวัดได้จากเครื่องชั่งน้ำหนักเลยว่ามันลดลงไป ซึ่งจริงๆเนี่ยการลดในเรื่องของไขมันเนี่ยยากมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าสำหรับเบนเนี่ยกับตัวนี้เนี่ยเบนรู้สึกประทับใจตรงที่ว่า กินไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้เกิดอาการใจสั่นนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้ลงแบบอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลาในส่วนของการลดน้ำหนักตรงนี้ค่ะประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะแต่ว่าในสองอาทิตย์แรกเนี่ยปรากฏว่าเบนชั่งน้ำหนักนะคะกับกิโลที่วันนี้สามารถวัดค่าไขมันได้เนี่ยปรากฏว่าค่าไขมันของเบนเนี่ยหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเดียวซึ่งจริงๆอ่ะเบนก็ใช้วิธีในการลดน้ำหนักเนี่ยหลายวิธีมากเลยนะคะทั้งคุมอาหารออกกำลังกายค่ะแต่ว่าแน่นอนค่ะเบนไม่เคยเห็นเลขห้าในกิโลเลยจนกระทั่งเนี่ยเบนได้มาใช้ วี เอส ตัวนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยเบนเองก็น้ำหนักลดลงมานะคะในสามเดือนนี้ค่ะจากหกสิบสามเนี่ยตอนนี้เหลือ ห้าสิบแปดจุดห้า เท่านั้นเองนะคะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของ วี เอส หรือว่า V-Slim ในต่างประเทศมากๆเลยที่ทำให้เบนเองเนี่ยสามารถลดน้ำหนักในวัยที่ระบบเผาผลาญพังได้ค่ะ